ครับมื้อนี้กะ มาเบิ่งข้าว หน้าไม้นำ ถ่ายคลิป ลงให้หน้าไม้เบิ่งนำนะครับ ไม้เพิ่นกะ บ่ได้อยู่บ้านคือกันนะครับ เพิ่นกะอยู่ไกลนะครับ กะว่า เบิ่งให้นำแหน่เด้อ ลาวกะสั่งไว้เนาะ กะงามอยู่ดอกนะครับ ปีนี้ก็ได้ หญ้ากะบ่ค่อยมีปานใด เพราะว่ามี หมอยานะครับ หมอยามาดูแลให้ หมอโอนะครับ กะ มาเบิ่งฝั่ง ถนนคอนกรีตนำนะครับ ฝั่งมาจากบ้านหนองแสน หนองแสนบ้านสะแก้วนำ กะงามกว่าเก่านะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไป ได้ประมาณ 20 มื้อนี้ละ นะครับถ้าผม จำบ่ผิด เนาะ กะประมาณ 20 มื้อ ฝั่งทางพี้ก็เป็นของน้าอีกคือกันนะครับ ของน้าวันชัย ของน้าหำ ก็เขียวดีนะครับเนาะ <laughs> เขียวดีอยู่ ฟากต้นสะแกไปก็สิเป็นของน้าใบนะครับเนาะ ก็สิเป็นของน้าใบ ก็ประมาณนี้แหละครับ ณ เวลานี้ก็ได้ สวัสดีครับ